บ้านแบบนี้นึกว่ามีแต่ในยุโรป ในไทยก็มีเหรอเนี่ย อยากอยู่ห้องไหนดีเลือกกันมาได้เลย เพราะหลังใหญ่มากเป็นการยกสไตล์ Dutch Colonial มาไว้ในบ้านเดี่ยว ที่มีพื้นที่ใช้สอยกว่า สามร้อยสี่สิบ ตารางเมตรเลยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านโปร่งโล่งสบายมากๆ ทุกพื้นที่เชื่อมต่อเข้าหากันนะคะ มุมวางทีวีระยะห่างพอดีมากๆ ทำให้วางทีวีจอใหญ่ได้ โต๊ะทานอาหารวางสูงสุดได้ถึง หก ที่นั่งเลยค่ะ และชอบบ้านหลังนี้ที่หน้าต่างเยอะมากๆ เพราะจะทำให้แสงเข้าถึงตัวบ้าน อยู่มุมนี้ทำเคาน์เตอร์บาร์สวยๆ ก็ไฮโซสุดๆ พื้นที่เยอะมาก built-in ตู้เก็บของ สามารถเก็บแก้วไวน์และของใช้อื่นๆ ได้เยอะๆ แบบนี้เลย พร้อมกับมีครัวไทย เป็นครัวปิดเลยนะ ชั้นเก็บของมากมาย ครอบครัวใหญ่เอาอยู่แน่นอน มุมนี้เป็นมุมซักล้าง เตรียมไว้เพื่อวางเครื่องซักผ้าเลยนะ พร้อมยังมีห้องแม่บ้านและห้องน้ำแยกออกจากตัวบ้านทำให้เจ้าของบ้านเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ